เอ้ย มาพ่อเดี๋ยวจีทำเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้เอง
แต่เฟย์เป็นแฟนจีนะจีจะให้พ่อทำอย่างนี้ได้ไง
แต่เขาเป็นคนที่แกพาเข้ามาในบ้านนะ นั่นก็แปลว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องมาเป็นเมียของแกถูกไหม
พ่อจีไม่ได้คิดขนาดนั้นเลยนะ
งั้นแกควรจะคิดเยอะๆเข้าไว้ นี่จี คนที่แกจะเลือกมาเป็นเมียเนี่ยมันต้องอยู่กับแกตลอด ไม่เหมือนพ่อ อีกหน่อยพ่อคงต้องตายละ
แหมพ่อ พ่อแข็งแรงจะตาย
แข็งแรงนะ <laughs> มันก็แค่ตอนนี้แหละ จี พ่อเป็นห่วงแกนะ
ครับ
แกจะรักใครชอบใครพ่อไม่ว่าแต่พ่ออยากให้แกมีสติมองให้เห็นถึงข้อเสียด้วย เฟย์น่ะดีทุกอย่าง เสียอย่างเดียว ขี้เกียจ
จีรู้นะพ่อ
รู้ก็ดีแล้ว แต่พ่ออยากให้แกหาคนที่ไม่ใช่มาสร้างปัญหาหรือสร้างความลำบากให้แกในอนาคต ช่วยกันทำมาหากิน แค่นี้พ่อก็หมดห่วงแล้ว
ครับพ่อ ไม่เป็นไรครับ พ่อขึ้นไปพักเถอะเดี๋ยวตรงนี้จีทำเอง เอาเป็นไบเซปแล้วกัน ใช่ครับผม แล้วก่อนลงมาก่อนครับโอเค
ลงสุดไหมครับ
ประมาณนี้ครับไม่ต้องสุดมากโอเคค่อยๆขึ้นนะครับ อุ้ย เฮ้ยเป็น
ไม่เป็นไรครับโดนครับ
เออไม่ทราบว่าใครเป็นผู้จัดการที่นี่เหรอคะ
ผมจีนะครับเป็นผู้จัดการที่นี่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เตยค่ะ เป็นตัวแทนขายอาหารเสริมของพี่กายอะค่ะ
อืมไม่อยากรู้นะครับว่าตัวแทนของพี่กายเนี่ยจะสวยขนาดนี้
จะให้มีแต่หนุ่มกล้ามโตแบบคุณจีเหรอคะ
เฮ้ยเปล่าครับ สวยๆแบบคุณเตยแหละครับดีแล้ว
ได้ยินแบบนี้ค่อยโล่งใจหน่อยค่ะ ยังไงก็ติดต่อนางบาทเตยได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เตยยินดีรับใช้ค่ะ
ครับถ้ายังไงผมมีออเดอร์อะไรยังไงเนี่ย ผมจะติดต่อกลับไปนะครับ
อืถ้างั้นเตยขอตัวกลับก่อนนะคะ ไว้เตยจะมาที่นี่บ่อยๆ
ได้ครับ